สั่งเด้งห้าเสือ เส้น Mountain B ผมถามหน่อยครับว่า สั่งนะครับเด้งห้าเสือเนี่ยเพื่ออะไรครับ สั่งเด้งไปเพื่ออะไรครับ ไปเด้งไปอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ไปก่อวีรกรรมอีกที่หนึ่งเหรอครับ ทำไมล่ะครับว่าวันนี้ ต้องให้เหตุเกิดแบบเนี้ย ถึงจะมีการลงโทษ ถึงจะมีการย้ายสั่งเด้งแค่นี้เหรอครับ เพราะว่าจริงๆแล้วนะถามว่าวันนี้ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ไม่สมควรที่จะสั่งย้ายหรือเด้งไปไหนทั้งนั้นน่าจะสั่งพักราชการแล้วออกจากราชการไว้ก่อน ด้วยเหตุผลอะไร ถ้าถามว่าวันนี้ ไม่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ จะเรื่องนี้จะปูดไหมเรื่องนี้จะแดงไหม พวกคุณเป็นข้าราชการที่ทำงานกินเงินเดือนของประชาชนแต่คุณทำงานกันแบบนี้เหรอ คุณปล่อยให้ผับเทคนะครับที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยเปิดแบบเนี้ย แล้วพอเกิดเรื่องเกิดราวคุณก็แค่สั่งเด้งสั่งย้ายไปเท่านั้นเอง สุดท้ายก็รับราชการเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมทำในสิ่งเดิมๆ ทำไมล่ะครับ พวกข้าราชการดีๆอ่ะมันไม่มีแล้วใช่ไหม และไอ้พวกข้าราชการเร็วๆพวกเนี้ยทำไมจะต้องเอาไว้ เอาเก็บเอาไว้ด้วยยังต้องให้มันอยู่ในราชการด้วยผมถามหน่อยนะครับผมถามในฐานะประชาชนนะครับว่าวันนี้นะครับเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นคุณเป็นข้าราชการปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทำไมคุณไม่ทำการนะครับให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อน แล้วตรวจสอบเพราะจริงๆถามว่าเรื่องนี้ผิดไหมผมบอกเลยผิดเต็มประตูด้วยเหตุผลว่าคุณจะอ้างว่าคุณไม่รู้ว่านี่เป็นผับนี่คือเปิดผับเหรอครับผมถามหน่อยนะครับวันนี้คุณบอกว่ามีประชาชนไปแจ้งเรื่องของเสียงดัง แต่คุณไม่รู้เพราะประชาชนไม่ได้แจ้งว่าเป็นผับแต่คุณไม่รู้ผมถามหน่อยเถอะครับว่าเมื่อประชาชนไปแจ้งว่ามีเสียงดังพวกคุณไม่ได้ออกมาตรวจสอบเลยเหรอครับพวกคุณไม่ได้มีการมาตรวจดูเลยเหรอครับว่าทำไมถึงเสียงดัง ถ้าคุณออกมาตรวจสอบถ้าคุณออกมาดูทำไมคุณจะไม่รู้ว่าที่นี่เป็นผับเป็นเทคผมถามหน่อยนะครับ สถานบริการแห่งนี้ Mountain B เนี่ยจุคนได้เป็นร้อยคน แต่คุณบอกคุณไม่รู้ว่าที่นี่เป็นผับทั้งทั้งที่มีคนเคยมาแจ้งว่าที่เนี่ยส่งเสียงดัง มันคืออะไรครับแสดงว่าพวกคุณไม่ได้มาตรวจสอบพวกคุณไม่ได้มาดูแลพวกคุณไม่ได้ใส่ใจพวกคุณไม่ได้ทำงานในหน้าที่ของตัวเองให้ดีใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์เนี้ยนะครับมันไม่เกิดเหตุการณ์นี้มามันจะเป็นไงผับนี้เทคนี้ก็เปิดต่อไปใช่ไหม เวลาเกิดเรื่องขึ้นมาทีพวกคุณก็ออกมา action ทันทีสั่งเด้งสั่งย้าย เด้งย้ายไปเพื่ออะไรครับเพื่อไปก่อวีรกรรมที่ใหม่เหรอครับเพื่อไปทำที่ใหม่เหรอไปทำแบบเดิมเนี่ยแหละครับทำไมคุณไม่ถึงถึงไม่ให้ออกจากราชการไว้ก่อน แล้วเอาผิดให้ถึงที่สุดล่ะครับ พวกคุณเป็นข้าราชการรับเงินเดือนของภาษีประชาชนเนี่ย คุณน่าจะทำตัวให้มันดีกว่านี้ทำตัวให้มีค่ามากกว่านี้ทำตัวให้มีเกียรติมากกว่านี้ ไม่ใช่แก้ผ้าเอาหน้ารอดไปวันๆถึงเวลาก็แค่สั่งเด้งสั่งย้าย วันนี้ประชาชนอย่างผมขอพูดในฐานะที่ผมเป็นคนจ่ายเงิน โดยผ่านภาษีจากที่ผมเสียทุกๆวันเนี่ย เพราะฉะนั้นพวกคุณทำงานให้คุ้มค่าเงินเดือนของภาษีประชาชนไม่ใช่วันนี้ทำงานให้ผ่านไปวันๆแล้วรับสินบนกันไปเรื่อยๆ ผมถามหน่อยนะครับว่า ผับเทคแบบนี้มีอีกเท่าไหร่ที่เปิดแบบนี้ แล้วเปิดแล้วไม่ได้มาตรฐานแล้วแบบนี้ พวกคุณทำอะไรกันอยู่ทำไมพวกคุณไม่ตรวจสอบ ผมถามหน่อยเถอะครับ อะไรที่มันปิดตาคุณอยู่อะไรที่มันบังตาคุณอยู่คุณบอกว่าคุณไม่รู้ว่าที่นี่เป็นผับทั้งทั้งที่มีประชาชนมาแจ้งว่าทำการส่งเสียงได้แสดงว่าคุณไม่ได้ไปตรวจสอบไม่ได้ไปทำอะไรเลยคุณนั่งอยู่แต่ที่ทำงานของคุณเหรอคุณไม่ได้ออกมาเหรอ สายตรวจมีไว้ทำไมครับ อย่าอ้างครับว่าไม่รู้ อย่าอ้างครับ ทำไมล่ะครับ พวกคุณทำงานเงินกินเงินเดือนภาษีจากประชาชนนะครับคุณปล่อยให้เรื่องนี้เกิดผมบอกเลยว่าวันนี้ผมไม่ได้โทษเจ้าของอย่างเดียวเพราะถ้าเจ้าของไม่ได้รับอนุญาตมันจะเปิดได้ยังไงผมถามหน่อยครับเพราะเจ้าของต้องได้รับอนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงจะเปิดได้ถูกต้องไหม แล้วถ้าเจ้าหน้าที่เองเนี่ยไม่อำนวยความสะดวก ไม่ปิดหูปิดตาตัวเอง ผับเทคพวกนี้จะเปิดได้ยังไง เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าพวกคุณไม่รู้พวกคุณนะคือพวกตัวดีที่รู้กินเงินเดือนภาษีประชาชนแถมไม่เคยทำอะไรให้ประชาชนได้มีความสุขเลย คุณทำงานให้คุ้มค่าเงินเดือนที่ภาษีประชาชนคุณทำงานให้คุ้มค่ากับชุดราชการที่คุณใส่ ว่ามันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเพราะวันนี้มันทำให้คุณไม่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเลยผมถามหน่อยครับคุณจะเด้งไปเพื่ออะไรครับทำไมคุณไม่เอาออกจากราชการไปก่อนครับเอามันไว้ทำไมครับเจ้าหน้าที่แบบนี้เจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้ทำงานคุ้มค่าเงินเดือนของภาษีประชาชนพวกเราประชาชนขอเรียกร้องให้คุณเอาพวกข้าราชการคนนี้ออกไป